สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพาทุกท่านมาดูตัว ตัวนี้จะเป็นดุมล้อนะครับ ดุมล้อจีนนะครับ ตัวนี้จะมี เหล็ก มีน็อตอยู่นะครับ ครับก็มี นี่นะครับ ตัวน็อต น็อตฝังตัวนี้จะฝังอยู่ด้านหลัง จะอัดไปฝัง อัดเข้าไปนู่นเลย นะครับ ตอกเข้าไป ข้างหน้า ตัวนี้นะครับ ก็ตอกเข้าไป ด้านหน้า แบบนี้ หนึ่ง ตัวนี้เป็นเรียกว่า ดุมสี่รูร้อยนะครับ ดุมสี่ร้อยแบบ taper ดุมสี่รูร้อย taper ก็คือเป็น ตัวตัวรูนี่จะเป็น taper นะครับ ใช้กับเพลาเพลาข้างจีนนะครับ เพลาจีน เพลาข้าง เรามาดูเพลาข้าง ความลึกของเพลาข้างนะครับ ตัวนี้ จะลึกอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด สี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบเอ็ด มิล สี่สิบเอ็ดจุดสอง มิล แล้วก็ ความโตของด้าน ด้านนี้นะครับ ด้านหน้า ด้านนอก ด้านเล็กนะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปด มิลนะครับ ยี่สิบสี่จุดแปด แล้วก็ด้าน ใน ด้านโต เมื่อกี้ด้านเล็กนะครับ ยี่สิบสี่จุดแปด ด้านใหญ่ ด้านใจจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้า ยี่สิบเก้า มิลนะครับ ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิล ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับ แล้วก็ความโตที่เรียกว่า สี่รูร้อยก็คือตรงนี้นะครับ ร้อยมิล นะครับ ตรงนี้คือร้อยมิลนี่นะครับ สี่รูร้อย ร้อยมิลลิเมตร นะครับ ตรงนี้คือร้อยมิล ร้อยมิล ดูตรงนี้อีกทีด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบมิล ขนาดดุมหน้าดุมจะอยู่ที่ หกสิบสองมิลนะครับ หกสิบสองมิลครึ่งนะครับ ตัวนี้ ท่านก็สามารถเอาไปปาดใส่กับ ล้อได้นะครับหรือจะไปใส่ spacer หรือไม่ก็ปาด ปาดได้นิดหน่อยหรือใส่ spacer เอาจะดีกว่านะครับ เพราะตัวนี้มันแลเหมือนหนาแต่ด้านในนี้ไม่หนานะครับมันจะเป็นเหล็กหล่อ ตัวนี้ทำจากเหล็กหล่อนะครับ น็อตส่วนน็อตตัวนี้ก็จะเป็นน็อตอยู่ที่ สิบสามจุดหก มิลนะครับ สิบสามจุดหก มิล นะครับ โอเค ครับก็น็อตน็อตตัวนี้ก็จะเป็นน็อต taper นะครับอัดเข้าที่ดุมล้อ นะครับทั้งสี่ตัว นะครับ อีกนิดนึงเหลือ เราวัดด้านข้างนี้ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านข้างนี้ จะอยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ ดุม สิบจุดห้า นะครับ ความโต ความหนาของตัวนี้ก็ สิบสองจุดหก นะครับ ความยาวของ หน้าแปนเอ่อดุมล้อถึงตัวที่ใส่เรียกว่าใส่ดิสเบรกนะครับตัวนี้ก็สามสิบสองมิลนะครับ ตัวนี้จะใส่ดิสเบรกได้นะครับตัวที่ต่อ ประกอบกับดิสเบรกนะครับ ตัวนี้ใส่จานดิสเบรกได้เลย ครับสำหรับชุดนี้ก็ ท่านจะได้ไปหนึ่งชุดหนึ่งตัวจะเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ สองตัวคู่หนึ่งก็คือแบบนี้นะครับคู่หนึ่ง หนึ่งคู่ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับคู่หนึ่ง นะครับ เราจะตอกไปให้เลยก็ได้หรือจะ จริงๆควรจะตอกไปเลยนะครับแล้วก็แพ็คใส่กล่อง ไปให้นะครับ ท่านต้องการแบบไหนก็สั่งเข้ามานะครับ สวัสดีครับ